สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าใครคือ soulmate ของคุณ มีให้เลือกด้วยกัน2กองนะคะ กองที่1นะคะ กระปุกเทียนนะคะ สีแดงนะคะ แบบนี้นะคะ กองที่2นะคะ กระปุกเทียนนะคะ เป็นสีขาวนะ ค่ะเลือกกองที่ชอบนะคะ ถ้าชอบกองไหนนะคะ รายละเอียด time stamp อยู่ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่1นะคะ กระปุกสีแดงนะคะ ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใด ๆ ได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะไพ่ได้ถูกสับไว้แล้วนะคะ เปิดไว้แล้วนะคะ ค่ะใครคือ soulmate ของคุณนะคะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ เขาเป็นคนฉลาดนะคะ เป็นคนที่มีไหวพริบนะคะ King of Swords นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ดูนิ่งเฉยใส่คุณนะคะ ในตอนนี้นะคะ ถือดาบใส่คุณนะคะ เขาเป็นคนที่มองการไกลนะคะ มีการวางแผนชีวิตที่ดีนะคะ คุณและเขาอาจจะอยู่ไกลกันได้นะคะสองไม้นะคะ เขาอาจจะมีการรอคอย บางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ คุณและเขาอาจจะเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่ โชคชะตานำพาให้มาเจอกันนะคะ คุณและเขาอาจจะมีการบล็อกการติดต่อกันไปนะคะ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ ในตอนนี้ แต่ว่า ในใจเขานะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับคุณนะคะ Eight of Wands นะคะ เขามี passion กับคุณนะคะ หรือว่ามี passion ในการทำงานด้วยนะคะ ค่ะมาดูกันต่อนะคะ The Magician นะคะ Page of Swords 6 ไม้ 8 ดาบ Queen of Cups เขาเป็นคนเก่งนะคะ มีความฉลาดนะคะ มีไหวพริบนะคะ อาจจะทำงานหลายอย่างในขณะเดียวกันได้นะคะ เป็นนักวางแผนนะคะ เป็นนักพูด นักเจรจานะคะ เขามีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะ อาจจะเอาแต่ใจด้วยนะคะ ในตอนนี้ เขามีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ หากทำอะไรแล้วก็มีความจริงจังประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ แต่เหมือนว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อาจจะเป็น8ดาบนะคะ อาจจะเขายังทำอะไรไม่ได้ในความสัมพันธ์นะคะ เหมือนเขามืด8ด้านนะคะ แต่เขาก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ Queen of Cup นะคะ ดูไพ่คู่บุญนะคะ นิมิตฝัน สื่อสาร ปลอดภัย คุณและเขาอาจจะมีการฝันถึงกันได้นะคะ อาจจะมีการฝันถึงกันคิดถึงกันนะคะ หรือว่า มีการสื่อสารถึงกันทางความฝันได้นะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ใช้คำพูดในการทำงานในการสื่อสารได้นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ปลอดภัยนะคะ ผู้ชายใจดีนะคะ หมุนเงิน โอกาสที่เหมาะสม หากเขาเป็นผู้ชายนะคะ คุณเป็นผู้หญิงนะคะ เขาก็เป็นผู้ชายที่ใจดีนะคะ อาจจะช่วยทำงานบ้านด้วยนะคะ หรือว่าหากคุณเป็นผู้ชายอยู่แล้ว คุณก็เป็นผู้ชายที่ใจดีนะคะ หมุนเงินนะคะ เขาหรือเธอคนนี้นะคะ อาจจะกำลังหมุนเงินอยู่นะคะ หรือว่าทำงานอยู่นะคะ ขมักเขม้นในการทำงานหาเงินนะคะ คุณจะได้รับสิ่งดีๆ หรือว่าโอกาสที่ดีในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ โอกาสที่เหมาะสมนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ถ้าอยากบอกอะไรนะคะ ไพ่บอกว่าคุณพร้อมแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ให้ทัดนะคะ ให้เชื่อมั่นและศรัทธานะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่1นะคะ หากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่2นะคะ กระปุกสีเหลืองแบบนี้นะคะ ค่ะการดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะไพ่ได้ถูกเปิดไว้แล้วนะคะ ใครคือ soulmate ของคุณนะคะ เขาหรือเธอคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณได้รู้จักกันแล้วนะคะ แล้วก็เป็นก้าวไม้นะคะ มีบาดแผลนะคะ คุณและเขาอาจจะ ดูกันอยู่ห่างๆนะคะ เพราะว่าเหมือนมีเรื่องราวอะไรที่คุณทั้งคู่เกิดความไม่เข้าใจกันนะคะ และเขาก็อยู่ดูคุณอยู่ห่างๆนะคะ เป็นช่วงเวลาของการเนี่ยค่ะ ความหม่นหมอง ความคิดมากนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ เป็นคนที่อารมณ์ดีก็ได้นะคะ เขามีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะ อาจจะเป็นคนที่เอาแต่ใจนิดนึงนะคะ เขาแอบมองคุณอยู่แอบส่องคุณอยู่นะคะ เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ หากทำอะไรก็มีความจริงจังนะคะ อาจจะชอบเดินทางอยู่เรื่อยๆนะคะ ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ คุณและเขาจะมีความแตกต่างกันได้นะคะ เชื้อชาติศาสนาขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมนะคะ ดูกันนะคะ1ถ้วย8ไม้10เหรียญ9เหรียญเดทนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อาจจะจบกันไปแล้วนะคะ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ แต่เหมือนว่า เขายังคงมีความรักความรู้สึกดีให้กับคุณนะคะ1ถ้วยนะคะ คุณยังคงเป็นหนึ่งเดียวที่อยู่ในใจเขานะคะ เขาอยากจะติดต่อมาหาคุณนะคะ8ไม้นะคะ เขามองว่าตอนนี้คุณเป็น9เหรียญนะคะ คุณดูมีเสน่ห์ คุณดูดีนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณอาจจะไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินของคุณอยู่นะคะ เขาอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ10เหรียญ เขาอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ10เหรียญ ค่ะมาต่อกันนะคะ เมื่อสักครู่นี้มันตัดไปนะคะ ค่ะไพ่สุขีอยากบอกอะไรนะคะ เทวดานะคะ เป็นที่รู้จักตกหลุมรัก เขายังคงรักคุณนะคะ เขายังคงรักและปรารถนาดีกับคุณอยู่นะคะ เขาแอบสืบแอบส่องคุณอยู่นะคะ เขาแอบสืบแอบส่องคุณอยู่นะคะ อาจจะส่องคุณตามโลกโซเชียลได้นะคะเขาแอบมองคุณอยู่ หากมีใครมาคอมเมนต์ หากมีใครมาคอมเมนต์หรือกดหัวใจให้คุณนะคะ เขาก็แอบหึงแอบหวงคุณอยู่นะคะ เขาอยากจะมามอบความรักความรู้สึกดีให้กับคุณนะคะ ค่ะมาดูกันนะคะ ได้รับส่วนบุญ รู้สึกดี ผ่อนคลาย เมื่อเขาคิดถึงคุณนะคะ เขารู้สึกว่าเขาผ่อนคลายนะคะ เมื่อได้อยู่กับคุณนะคะ เขารู้สึกดีนะคะ เมื่อคิดถึงคุณนะคะ เหมือนต้นไม้ที่ได้รดน้ำนะคะ มีความชุ่มชื้นหัวใจ ชุ่มฉ่ำหัวใจนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะ สร้างบุญสร้างกุศลนะคะ หรือว่าบุญที่คุณได้ทำนะคะ อาจจะส่งผลถึงความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ไพ่ Oracle อยากบอกอะไรนะคะ Perfect Timing Romantic Romance เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะ คุณจะได้รับความโรแมนติกเกิดขึ้นนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ